โอเคนะครับ เทคโนโลยีของ Google เนี่ยมันดีมากเลยนะ ผมก็เลยอยากจะ capture เป็นวิดีโอเก็บไว้นะครับ ดูนะฮะ ผมเข้า Google มานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าห้าหก นะฮะ มาพอเข้า Google มาก็จะมีตรงนี้เดินทางรอบโลกกับซานต้านะครับ มีเกมเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็เป็นอะไรที่สวยดีนะครับ เขาเรียกว่า flat นะ flat ก็คือเป็นอะไรที่ราบเรียบนะ สวยงามดีนะครับ ผมคลิกขวาลองดูนะครับ มันไม่ใช่ flat เลยนะ มันน่าจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า แล้วก็ ซี เอส เอส สาม นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากเลยนะครับ โหลดได้เร็วดี อยากไปไหนฮะ Google พาไปได้นะครับ เป็นลักษณะการออกแบบแบบ flat นะฮะ ราบเรียบสวยงามครับ ตามติดซานต้า ไปไหนดี ลองดูครับ มันไม่ใช่ flat เอช ที เอ็ม แอล ห้า ซี เอส สาม แน่นอน หรือใครมีความคิดเห็นว่ามันเป็นอย่างอื่นช่วยแนะนำด้วยนะ โอเค เราไปทัวร์เห็นไหมครับ มีเกมนะ อันนี้ผมเล่นเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวดูเข้าไป เอากดเล่นนะครับ เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อน ก็ยิงที่สเปซ ยิง แมวเห็นไหมฮะ